ยานูนมีมวาวยานูนมีมวาวยานูนมีมวาวทีนี้ปิดตาทุกคนปิดตาแล้วก็ท่อง
ยา นูนมีวาวยานูนมีวาวยานูนมีวา
มาชาอัลลอฮ์น่าจะจำได้เราจะเจอยานูนมีมวาวหลังคำอะไร
หลัง ตันวี
หลังมาชาอัลลอฮ์ใช่มันจะหลบอยู่หลังตันวีนหรือว่านูนซากินนั่นเอง ทีนี้อิดฆอมมะอัลกุนนะเหมือนที่ท่องไปเมื่อตะกี้อิดฆอมมีสองแบบอิดฆอมมีสองแบบอิดฆอมมะอัลกุนนะอิดฆอมบิลากุนนะอิดฆอมมะอัลกุนนะมียานูนมีวาวไม่มีเสียงแล้ว มีวาวนั่นแหละ เราจะเจอได้ที่ไหนนะคะ หลังนู